หอมแดงถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ ถ้าเราปลูกช่วงฤดูหนาวเนี่ย อายุการเก็บเกี่ยวจะอยู่ 70 ถึง 110 วันค่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนอายุการเก็บเกี่ยวจะอยู่ที่ 45 วันนะคะ ช่วงฤดูหนาวกับฤดูฝนนี้อายุการเก็บเกี่ยวจะไม่เหมือนกันค่ะ ช่วงฤดูหนาวนี่จะอายุก็จะยาวกว่า เพราะว่าต้นลำต้นของหอมแดงเนี่ยจะไม่เน่าจะไม่เป็นเชื้อรานะคะ เพราะว่าหอมแดงชอบฤดูหนาว และผลผลิตของหอมแดงฤดูหนาวจะได้มากกว่าผลผลิตของหอมแดงฤดูฝนประมาณ 3 เท่าค่ะ วันนี้ก็จะมาเก็บหอมแดงนะคะ มาเก็บเกี่ยวหอมแดงในกระถางที่ปลูกไว้ตั้งแต่ฤดูหนาวนะคะ ปลูกไว้ตั้งแต่ฤดูหนาวก็จะมาเก็บแล้ว หรือว่าวิธีสังเกตง่ายๆนะคะ การเก็บเกี่ยวเนี่ย พอปลายฤดูหนาวต้นฤดูร้อนเนี่ยเราก็เก็บเกี่ยวได้แล้วค่ะ หอมก็จะหมอบนะคะ จากที่งามๆต้นชันๆก็จะหมอบลง พอหมอบลงปุ๊บหอมก็จะหัวก็จะโผล่ขึ้นจากดินนะคะ เป็นสีแดงๆเรียกว่าหอมแดง เดี๋ยวไปดูวิธีการเก็บเกี่ยวหอมแดงกันค่ะ จะเก็บเกี่ยว2กระถางนะคะ นี่จะให้ดูนะคะเนี่ย ต้นของหอมแดงก็หมอบลงแล้วนะคะ ใบนี้ก็เสียดายเหมือนกันนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะตัดใบสวยๆนี้ออกไปไว้ทำกับข้าว หรือว่าเอาไปทำใบหอมดองก็ได้นะคะ หรือเอาไปทำกับข้าวไปไว้ผัดใส่เนื้อหมูเนื้อไก่ก็อร่อยนะคะ เสียดายนะคะ เสียดายใบหอม ใบหอมก็กินได้อยู่ นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะยกให้ดูเนี่ย หัวหอมแดงเขาแก่จัดโผล่ขึ้นมาเหนือดินเลยค่ะ เหนือกระถางเลย ก็จะใช้แบบวิธี คว่ำกระถางเลยค่ะ เนี่ยรากของหอมแดงนะคะ จะยาวมากเลยค่ะเนี่ยยาวถึงก้นกระถางเลยค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ ดินนี้ก็จะเอาไปตากแดดนะคะ ดินก็จะเอาไปตากแดดแล้วก็นำมาปลูกใหม่ค่ะ ตากแดดสัก 4-5 วันก็ปลูกได้แล้วค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่หัวหอม เนี่ย เขาแก่จัดแล้วค่ะ เราก็เก็บได้แล้ว เก็บก็แบ่งกินด้วยแล้วก็แบ่งปลูกด้วยนะคะ พอ เราก็ เก็บหอมไว้สักประมาณ 2-3 เดือนให้เขา ลืมดินลืมต้นก่อนนะคะแล้วเราก็ค่อยนำมาปลูกอีกครั้ง หัวใหญ่กอใหญ่มากเลยค่ะปลูกถี่นะคะ ได้แล้วค่ะหอมแดง เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวนี่ หัวใหญ่ ใหญ่ก็หัวใหญ่อยู่นะคะปลูกในกระถางได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วล่ะเนี่ย เดี๋ยวจะปลูกตลอดทั้งปีนะคะ ปลูกทั้ง ช่วงฤดูร้อนฤดูฝนนะคะปลูกตลอดทั้งปีเพื่อให้มีหอมได้กินตลอดทั้งปีเลยค่ะกินทั้งหัวกินทั้ง ใบนะคะใบก็กิน เดี๋ยวรอให้เขาลืมต้นก่อนนะคะลืมดินก่อนให้แห้งๆสักหน่อยก็จะปลูกอีกค่ะ จะปลูกให้ได้กินตลอดทั้งปีเลยเดี๋ยวก็จะทำคลิปให้ดูนะคะปลูกหอมฤดูร้อน ก็ผักก็ปลูกก็มีแค่นี้แหละค่ะก็มีปลูกวนไปนะคะรับรองคลิปไม่ซ้ำแต่ว่าเราปลูกใหม่เรื่อยๆก็จะมีเทคนิคมีวิธีในการปลูกช่วงฤดูร้อนมีวิธีการปลูกช่วงฤดูฝนนะคะแต่ในช่วงฤดูหนาวจะปลูกง่ายค่ะ หอมแดงที่เก็บเกี่ยวแล้วนะคะก็จะมาผึ่งไว้ ที่ตะกร้ารถจักรยานค่ะ จะไม่ให้ตากแดดนะคะ ให้ผึ่งไว้ในร่มผึ่งลมไว้ค่ะพอแห้งสักหน่อยก็เคาะดินออกอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็จะเก็บไปแขวนไว้ในบ้านนะคะไปเก็บไว้ในบ้านค่ะ น้ำหวาน หนูร้อนจนแลบลิ้นเลยเหรอลูก ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ทองหยอดก็แลบลิ้นน้ำหวานก็แลบลิ้น